สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ channel อามีเรียลูกสาวป๋า วันนี้เราจะพาอามีเรียไปเที่ยวพัทยากันครับ
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี
โซนนี้เป็นโซนล็อบบี้นะครับ
จะรู้ สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการ
มาถึงก็มาโซนนี้ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะมาเช็คอินเพื่อ รับ การ์ดเพื่อเข้าห้อง
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลา ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึก
ตอนนี้เรามาถึงห้องแล้วนะครับผม
ๆกาของเธอ
อืม เป็นยังไง
ก่อนจะเก็บกระเป๋าฉันเขียนอีเมล้กับเจ้านาย
ถึงห้องน้ำแล ว
บอกว่าขอ
นี่ครับห้องน้ำของเรา
แต่จะนานเท่าไร
โอ้ย มีอ่างด้วย
ไว้ทริปนี้ไปยาวนาน
นี่
หาก
นี่ไง อามิเลียร้องทำไมคะ เราถึงห้องแล้วค่ะ
อาจไม่
ห้องแล้วนอนได้เลย ห้องนี้จะมีสองเตียงนะครับผม มีเตียงใหญ่เตียงหนึ่งกับเตียงเล็กเตียงหนึ่ง อามิเลียนอนเตียงไหนคะ หนูนอนกับมะเหรอ หนูนอนเตียงเล็กกับมะ หรือนอนเตียงใหญ่ หืมนอนเตียงใหญ่เนอะ นอนเตียงใหญ่เนอะ ห้องนี้ก็เป็นวิวสระน้ำนะครับ ครับ นี้เป็นวิวสระน้ำครับผม เห็นสระ นี่ครับ
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark do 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 mommy shark.
Daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark do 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 daddy shark.
น้ำในอ่างเป็นไง บ้างคะ สนุกมากไหมคะ โอ้โห อืมลอยอยู่ในน้ำเลย โอ้โห เป็นไงบ้างคะอามีเลีย อืมนิ่งเลยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงไปเล่นน้ำสระนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาหารเช้าของทางโรงแรมนะครับผม ครับ อาหารเช้าของทางโรงแรมก็จะมีพวกชากาแฟนะครับ นี่ครับ มีทั่วไปครับ นี่นะครับ ไหว้เลยเออเห็นไหม เห็นไหม ไหว้ก่อนลูกเออมาอยู่กับป๋าอยู่กับป๋าเฮ้ยคอมจะหลุดป่ะหนู
อืม
อืมเออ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 
มึงดินดันค้างลูกขึ้นมาหน่อย
อืม อืม
อืม
อืมเห็นไหมเห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหมเก่งเก่งจะตายเห็นไหมลูกเก่ง เห็นไหม ว่ายไปเลยลูก
รอบินนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ผมจะไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะครับ เราก็พาน้องอามีเลียมาเที่ยวต่อนะครับ เรามาเที่ยวกันที่ สวนนงนุชพัทยานะครับผม ตอนนี้น้องอามีเลียนอนหลับอยู่นะครับ วันนี้เราก็เข้ามาที่สวนนงนุชแล้วนะครับ อามีเลียก็ยังหลับเหมือนเดิม อันนี้เป็นส่วนของโซนต้นกระบองเพชรนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับ โซนนี้ก็เป็นโซนให้อาหารช้างนะครับ ช้างตัวใหญ่มากมายเลยนะครับผม นี่ครับ
นะ จิ้งจอกนะจิ้งจอก
มีเรียก็มาถึงตึกมดแล้วนะครับไงลูกดูมดก่อนลูกนู่นมดข้างหลังหนูอะ อ่า อ่าอ่าดูมดก่อนลูกโอ้ยเป็นไงบ้างลูก โอ้โห มดเยอะแยะไปหมดเลย
จ๊ะเอ๋ ให้เด็กอมมือ อาดาไม่เห็นอินเลย หนูไม่อินเหรอ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงโซนไดโนเสาร์กันแล้
นกอะไรนะ
คำว่าสวนสัตว์นี่มีของจริงมั่งสักตัวยังเนี่ย
ว
ก็มีนี่
อามิเลียกลัวไดโนเสาร์หรือเปล่า
นกตรงเนี้ยตัวจริง นก นี่รถให้บริการนะคะ มีรถให้บริการคนละหนึ่งร้อยบาท
อันนี้คือไดโนเสาร์ที่คอยาวที่สุดในโลกนะครับ มันคือตัวอะไรครับผม โอ้โห ยาวจริงครับ ดูครับไดโนเสาร์มากมายเลยครับ ใครอ่ะเป็นไงคะเป็นไงคะไดโนเสาร์ร้องเป็นไงบ้างหืม หืม กลัวไหมกลัวไดโนเสาร์ไหม ฮะ กลัวไหมกลัวไหมหรือว่าหนูไม่กลัว เอ๊ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างลูก
แรงๆน้องถูกอีกแล้วอ่ะนั่นอ่ะ ระวังน้องไอ้นี่นะ ไหลลื่นลงไป
อ่ะมา อีหยังวะ